นี่เป็นที่นาของชาวบ้านครับ
ครับนี่อีกเป็นอีกหนึ่งเส้นนะครับ ของบ้านแม่ฮูห้วยจำเต้นนะครับ อันนี้ห้วยจำเต้น นะครับ เป็นปล่องเหลี่ยม ความกว้างความยาวสี่เมตรนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่เหลือแล้วครับ ตอนนี้ปล่องเหลี่ยมมิดไปหมดแล้วครับ ตอนนี้อาจารย์ คุณครูกำลังมารื้อรื้อรื้อ กิ่งไม้ออกจากทางระบายน้ำครับ อันนี้มาช่วยกันรื้อรื้อกิ่งไม้อยู่ครับ รื้อกิ่งไม้ระบายน้ำครับ นี่เป็นหนึ่งสายของบ้านแม่ฮูครับห้วยจำเต้นครับ ฝากท่านนายกฝากทีมบริหารด้วยนะครับ ห้วยจำเต้นครับผม
อย่าตะวันนะนะ
นี่แหละครับสถานการณ์น้ำนะครับน้ำป่าไหลหลาก น้ำป่าไหลหลากครับน้ำป่าไหลหลากครับ อันนี้กองเชียร์ครับกองเชียร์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 ครับเนี่ย นี่ครับบ้านบ้านในเหลี่ยมหลังนู้นนะครับดูดูสภาพน้ำที่ไหลลงไป สภาพน้ำนะครับ เต็มพิกัดครับเต็มพิกัด ลงมาแค่ครึ่งชั่วโมงครับตอนนี้ฝายพัง สถานการณ์ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับโอเค โอ้ยมวลน้ำมหาศาลไม่รู้มาจากไหนนะครับ